実際可愛い日もあるよ、勘違いじゃないし。
あの時の気持ちが変わってしまうのが怖く
ワイワイは嫌いなの、一緒にされたくないし。
อ่า ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้คุณก็อยู่ในรายการ ToeyCastingGame นะคะ วันนี้ก็จะมา cast เกม HoN นะคะ อีอี ส่วนฮีโร่ที่จะมา cast ในวันนี้จะเป็นตัวอะไรนั้นนะคะ ก็ต้องไปติดตามชมนะคะ ลิ้นพันอีกแล้ว อยู่กันในเกมกันแล้วนะคะ โอเค ฮีโร่ฝั่ง Legion นะคะ ก็จะมีไนฮาว เพเบิล กันเล็ต สเกล แล้วก็ซิซิเลอร์ อ่านว่าอะไร สลิเตอร์นะคะ ฮีโร่ฝั่งเฮลบอนหรือฝั่งเรานะคะ ก็จะมีโซซิสอ่า ซิลแวก กันเบด ไพโรแมนเซอร์ แล้วก็ดีวอลเลอร์นะคะ วันนี้ก็มาเล่นในฮีโร่โซซิสนะคะ เป็นฮีโร่ carry นะคะ ที่ฟาร์มป่าได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่ง
กลาง
นะคะ โดย skill สามนะคะ อธิบาย skill กันนิดนึงนะคะ
เรโวกลางเหรอ
อ่า skill หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิด
ได้ยินปะ
ได้ยิน อ่า skill หนึ่งนะคะ โซซิสอ่ะ โซซิสเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถพิเศษนะคะ คือเวลากลางวันจะใส่เกราะ เวลากลางคืนมันจะถอดเกราะนะคะ อ่า เรามาดู เวลากลางวันนะคะ skill หนึ่ง เล็งเป้าหมายแล้วก็พุ่งไปหาเป้าหมายด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็เกราะป้องกันอีกนะคะ เมื่อถึงเป้าหมายจะทำความเสียหายเป็นเวท หกสิบ หน่วยและ stun ศัตรูด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า วิ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ ก็จะพุ่งไปเหมือนกัน แต่ว่าพุ่งไปแล้วก็ wind walk แล้วก็ตีเป้าหมายปุ๊บแล้วเป้าหมายมันจะติด slow นะคะ skill สอง เวลากลางวันนะคะ เลือกพื้นที่เป้าหมายเพื่อแสดงให้เห็นพื้นที่นั้น เปิด map นั่นเอง เป็นเวลา แปด วิ แล้วก็จะทำความเสียหายทางเวท สิบห้า หน่วยต่อวินาทีนะคะ เวลากลางคืนก็เปิด map เหมือนกัน แต่ว่าเราจะได้ความเร็วการเคลื่อนที่นะคะ ส่วน skill สาม skill ติดตัวสร้างความเสียหายทางกายภาพ สามสิบห้า และดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage โบนัส damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีครบนะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้ จะตีสามทีแล้วก็ดูดเลือดด้วย เนี่ย เวลากลางคืนนะคะ ก็ตีสามทีเหมือนกัน สังเกตด้วยว่าเวลากลางวันเนี่ยนะคะ มันจะตีแบบ คิหมู่นะคะ เวลากลางคืนมันจะตีเป็นคิเดี่ยวนะคะ ส่วน skill ulti ทำการชาร์จเป็นรูปกลวยนะคะ สร้างความเสียหาย ภายใน สาม วินาทีนะคะ สร้างความเสียหาย สี่ร้อย ในอะไรวะ ใน หนึ่งพันสามร้อย หน่วยนะคะ ในเวลากลางวันศัตรูจะติดสถานะ slow นะคะ ส่วนกลางคืนศัตรูจะติดสถานะ fear นะคะ fear ก็คือท่าหนึ่งแดมเพียนะคะ อ่า แล้วก็มาดูการจัดเลนนะคะ Pyromancer ไปโซโล่บนนะคะ Devourer กลาง Gunblade กับ Silverback ไปล่างนะคะ เกลียด creep นี้มากเลยอะแบบ มันคือมัน creep ตัวนี้ค่ะ มันมี critical นะคะ โอเค อ่า Devourer ฆ่านายฮาวนะคะ เรียบร้อย โอ้โห เลือดเต็ม ซื้อรองเท้าแล้วก็ต้องให้นกมาส่งนะคะ อุ้ยกันเลด อุ้ย เดี๋ยวขอรองเท้าก่อนเนาะ ครับครับดูแล้ว
ศัตรูหายไป
สเกลเหรอ สเกลไม่เอา มันวินวอล์กตาย เขาบอกให้แอคแท็กสเกลใช่ปะ มันมีวินวอล์ก โอเคนะคะ กลับก่อนและไม่อยู่แล้ว สิ่งของที่จะออกต่อไปสำหรับตัวนี้นะคะ รองเท้าสตรีมบูทนะคะ เพิ่มสเต็งนั่นเอง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีอี อันนี้ก็เพิ่งไป <coughs> ยั่วกำ กำจัดทิ้ง ไม่ แล้วก็ฟาร์มต่อไป ฟาร์มไม่ได้หยุดหย่อนนะคะ ตอนนี้มันตายกันหมดแล้ว อืม เอือ โอเค อะไรสักอย่าง เดอะ ตึ๊ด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  ได้สังหาร ได้รับรางวัล สี่ร้อยห้าสิบ โกล โดยมี คาวาอิโรลิคอนในการช่วยเหลือ จะอ่านทำไมวะ <laughs> ตายอีกแล้ว สิ่งของที่ออกต่อไปนะคะ ดูดเลือดหมู่นะคะ หรือใครจะดัดแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่ว่ากัน ใครอาจจะออกเป็นนี้ Elder Parasite ก็ได้นะคะ อะไรเนี่ย แย่งฟาร์มทำไม เดี๋ยวโดน เฮ้ย ทำไมโซซิสไม่ได้ฆ่าเลยล่ะ แล้วก็วาร์ปไปล่างด้วยนะคะ
You know me? Killing machine!
อ่า นี่นะคะ ตอนเปลี่ยนเป็นร่างกลางคืนมันก็เป็นอย่างเงี้ย เป็น เป็นผู้หญิงนะ ไหนเฮาเพิ่งเวลหก อืม อ่า refreshment rune สดชื่นขึ้นทันใดนะคะ สเกล อืม หายหมดเลย อ๋อ อือหือ ไพโล เฮ้ย เลนล่าง เลนล่าง เดี๋ยวเราก็จะมาชาร์จนะคะ ใช้อันติ
The Hellboy have destroyed a Legion Tower!
เออ ไม่ ไม่ ไม่
I'm the real one solo!
เออ แห่ โซซิสได้ค่ามั่งละ การออกของดูดเลือดนะคะ สามารถทำได้หลายอันนะคะ อย่างเช่น ไหนวะ อ๋อนี่ ดูดเลือดอันนี้ ดูดเลือดอันนี้ แล้วก็ดูดเลือดอันนี้นะคะ สามารถออกทับกันได้นะ ได้ยังวะ โอเค
Bring on the challenge.
เรากะว่าจะชาร์จนะคะ แต่ว่า โอเค
Let's not delay this.
<coughs>
Destiny is clear.
ไม่ถึง อ้าว ดีนาย
Let's not delay this. My destiny is clear.
ไม่ ยังแอะตาย โอ้โห ทีมเราโหดกันทั้งนั้น ของที่จะออกต่อไปนะคะ นี่ คอนสตันนะคะ เอา เราลืมเปิดเสียงกำ ขอโทษนะพวกนาย <laughs>
Let's not delay this.
โอเคนะคะ เราจะเล่นโซซิส สายหวาน อ๋อ Regeneration เราไม่เก็บ ปึ้ง โอเค ปักหวาดนะคะ อีกห้าวิ อีกห้าวิ กำ เอ้ย ออก ออกผิด อ่า บอกเพื่อนนิดนึง รูนเฮด แล้วตอนนี้ก็เป็นการเปิดดัต <laughs> Pebbles และตอนนี้เราก็ขอฟาร์มก่อนนะ อีอีสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่น Solstice นะคะ skill สองตอนร่างกลางคืนนะคะ มันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ มันมัว มันลางมาก เนี่ย เป็นร่างกลางวันแล้ว เพื่อ เดโว รู้สึกอยากฆ่าเดโวค่ะ ทำลายความสุขกูชัดๆ <laughs> ไปแล้วอีโจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ ไม่ได้คิวอีกแล้ว เบื่อ ขอร้องละ ให้ฉันได้คิวมั่งเถอะ อ่ะ Refreshment Rune เฮ้ย นก นกส่งของสิ และตอนนี้ อ่ะ โอเค ก็จบกันไปสำหรับ Solstice นะคะ ก็เพิ่งไปซื้อเสียงวิยาโซยิงลิศมานะคะ แหม คันเทพ ได้ตังค์สิบสองบาท อืม น้อย คลิปหน้าจะเป็นฮีโร่ตัวอะไรนั้นก็ต้องไปติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีจ้า